เป็นกวิทรายงานตัวครับผม ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ DroidDaily รายการที่จะมา update เรื่องราวข่าวสารวงการ Android แบบง่ายครบจบใน 3 นาทีสำหรับข่าวแรกของเราในวันนี้ค่ะ เป็นข่าวดีของผู้ใช้ HTC เพราะว่าตอนนี้นะคะนักพัฒนา ROM ชาวไต้หวันอย่าง Lab to f e r ได้ทวีตออกมาบอกแล้วนะคะว่าชาวไต้หวันเนี่ยกำลังจะได้รับ update น้องวันเวอร์ชัน 4.3 ซึ่งงานนี้นะคะนอกจากจะออกมาแก้ปัญหากล่องม่วงกล่องแดงกล่อง noise แล้ว ยังสามารถให้เราเลือกใส่เพลงที่เราชื่นชอบลงไปในไฮไลท์ในอัลบั้มได้ด้วยค่ะแน่นอนว่าเมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยสาวกคนไทยก็เตรียมเฮด้วยค่ะ ส่วนข่าวต่อมาของเราเป็นเรื่องของการประกาศราคาจากค่าย Sony ค่ะ ซึ่งตอนนี้แย้มราคา DSCQX10 แล้วก็ DSCQX100 ออกมาแล้ว ส่วนราคาอยู่ที่ 6,990 บาทสำหรับ QX10 และ QX100 อยู่ที่ 14,990 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ 6 ตุลาคมสำหรับใครที่จองก่อนจะได้รับแบตเตอรี่เพิ่มอีก 1 ก้อนด้วยค่ะ นอกจากตัวเลนส์แล้วนะคะ ทาง Sony ยังประกาศราคาออกมาอีกหนึ่ง device ที่เปิดตัวพร้อมกันอย่าง xperia z1 ค่ะ เวอร์ชัน 3G ส่วนใครที่อยากได้เวอร์ชัน 4G เนี่ย อาจจะต้องรอรุ้นกันหน่อยนะคะ รวมถึงอาจจะต้องมีการอัพราคาด้วย มาต่อกันที่ข่าวของเรื่องทองทองบ้างดีกว่าค่ะ แต่ทองที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ทองคำโลกจะขึ้นหรือจะลงนะคะ แต่เป็นเรื่องของสีทอง เพราะว่าหลังจากที่มี iPhone 5s สีทองออกมาให้เราได้ยลชมกันแล้ว ล่าสุดซัมซุงก็บอกว่าไม่ขอน้อยหน้า เตรียมส่ง
Galaxy S4 สีทอง
ทั้งทองน้ำตาลและก็ทองชมพูมาให้ได้สัมผัสกันด้วยค่ะ โดยรูปนี้ค่ะมาจากทวีตของ Samsung Mobile Arabia พร้อมข้อความที่ว่า Introducing the new Galaxy S4 Gold Edition, the style that's uniquely yours.
คนรักการอ่านฟังให้ดีค่ะ Google เปิด Google Play Book ให้ชาวไทยได้เข้าไปอ่านหนังสือกันแบบฟินๆแล้ว แค่เข้าไปที่ play.google.com แล้วเลือกแถบ Book ที่อยู่ทางด้านบนซ้ายมือค่ะ
ปิดท้ายวันนี้นะคะ ขอพาทุกคนไปชมหน้าตาใหม่ล่าสุดที่หลุดออกมากับ Android KitKat หรือว่า Android 4.4 จ้า ถ้าเกิดว่ามีหน้าตาแบบนี้ ทุกคนจะชอบกันหรือเปล่าคะ ยังไงมาทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของ DroidDaily กับการ update ข่าวสารแบบง่ายครบจบใน 3 นาทีแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ